สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ คุณว่าเมนูผักกาดดองผัดไข่ทำยากไหมครับ ผมว่าทำไม่ยากนะ ไปทำด้วยกันดีกว่า วัตถุดิบหลักของเมนูนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ วันนี้ผมใช้ไข่ห้าฟองนะครับ เป็นไข่เป็ดสามฟอง ไข่ไก่สองฟอง ใช้กระเทียมสับสองช้อนโต๊ะ ตัวนี้เป็นผักกาดดองเปรี้ยวนะครับ เป็นใจผักนะ โอ้โห แน่นดีจังเลย อ่า แล้วก็ล้างน้ำสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อล้างความเปรี้ยว โอ้คุณสวยมากเลย ใจผักล้วนๆ ทีนี้ก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ลงกระเทียมได้เลยครับ อ่า ผัดกระเทียมของเราให้สุกหอมก่อนนะครับ เอาละกระเทียมเหลืองแล้วครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยกับผักกาดดองตาชดานะจ๊ะ ผักกาดดองเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ผัดให้ผักกาดดองของเราสุกน้ำมันนะครับ ผักกาดดองนี่ล้างน้ำสักหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะนำมาหั่นนะฮะ เอาละผักกาดดองของเราสุกน้ำมันแล้วครับ อืมคนกลิ่นหอมใช้ได้เลย ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีหนึ่ง สองช้อนเกาหลีแบบนี้นะครับ ความเค็มมาจากซีอิ๊วขาว หนึ่ง สองช้อน ผัดต่อเลยครับ ผักกาดดองผัดไข่เนี่ย ผมจะผัดผักกาดดองให้สุกก่อนนะครับ จะลงไข่ที่หลังนะจ๊ะ ทีนี้ก็ลงไข่ได้เลยครับ ห้าฟองไปเลย วันนี้ผักกาดดองครึ่งกิโล เขี่ยไข่ให้แตกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ไข่มี texture ทั้งสีขาวและสีเหลืองนะครับ จะน่ากินมาก เมื่อไข่ของเราเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ก็กลับได้เลย อ่า นี่เลย พอไข่ของเราเริ่มจะสุกแบบนี้ก็ค่อยๆยีได้เลยครับ อื้อหือ กลิ่นหอมใช้ได้เลย เห็นไหมครับ ไข่จะมีทั้งสีเหลืองและก็สีขาว มันจะได้น่ากิน นี่ เอาละเมื่อปรุงรสแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมแบงจังหน่อยนะครับเด้อ ว่าจะเป็นจังได อืมหวาน อื้อหือ ความเค็มพอดี ความหวานพอดี ความเปรี้ยวพอดี ชอบตรงที่ว่าไข่มันมันมากจริงนะฮะ เห็นไหมคุณ น่ากินไหม ไปจัดจานกันดีกว่า หอมฟุ้งเลย เสร็จแล้วครับกับเมนูง่ายๆนะครับ ผักกาดดองผัดไข่แสนอร่อย โอ้โห กลิ่นหอมมากจริงๆ กินข้าวกันหน่อย <laughs> เมนูบ้านๆที่ทำกินกี่ครั้งก็อร่อยทุกครั้งเลยนะจ๊ะ นี่ กลิ่นมันหอมจริงๆคุณ อื้อหือ ผักกาดกรอบมาก มีความหวานเล็กๆ เปรี้ยวหน่อยๆ เค็มนิดๆ จากซีอิ๊วขาวนะครับ แต่ไข่เป็ดมันมันมากอะ อร่อย อื้อหือ ถ้าทุกคนชอบเมนูนี้ก็ทำเมนูนี้กินบ้างนะครับ จะได้กินของที่มีคุณภาพ อื้อหือคุณ